อ้าวเราไปกันต่อครับเรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องคิดกันและเชิญชวนคนไทยมาคิดกันต่อด้วยนั่นคือเรื่องของการศึกษาของลูกของหลานเราครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นผู้บริหารโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนออกมาเปิดเผยบอกว่าผู้ปกครองพอใจฮะที่ยกเลิกสอบปลายภาค เพราะว่าจะได้ช่วยลดภาระแล้วก็ความเครียดของนักเรียนนะฮะ เราต้องมาตัดสินใจกันแล้วล่ะนะว่าหนึ่งปีต่อจากนี้ไปที่มีการเสนอกันว่าให้หยุดเรียนหนึ่งปีน่ะเอาไหมเป็นไปได้ไหมแล้วผลเสียเกิดขึ้นไหมไปดูตัวอย่างที่นี่ก่อนกรุงเทพคริสเตียนประกาศยกเลิกการสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายนนี้ในทุกระดับชั้นเลยเนื่องจากโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละ ทีมข่าวช่องวันของเราลงพื้นที่ไปสอบถามรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและมาตรฐานคุณภาพซึ่งปฏิบัติหน้าที่ผอ.ของกรุงเทพคริสเตียนอยู่ตอนนี้นะฮะบอกว่าโรงเรียนคิดรอบคอบแล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูง ไม่สามารถเปิดสอบได้จริงๆที่โรงเรียนเอาเด็กเข้าโรงเรียนไม่ได้นะฮะส่วนผู้ปกครองก็กังวลอีกเรื่องการสอบผ่านระบบออนไลน์เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มภาระ แล้วก็ต้องมานั่งเฝ้าลูกหลานในระหว่างการทำข้อสอบอีกด้วยแล้วยืนยันครับการยกเลิกการสอบในครั้งนี้ไม่ใช่เพราะการสอนไม่มีประสิทธิภาพนะฮะแต่เพื่อประโยชน์ของนักเรียนผู้ปกครองและยินดีหากจะมีโรงเรียนอื่นยึดเป็นแบบอย่างแต่ขอให้วางแผนให้ดีซะก่อนสอบถามที่กรุงเทพคริสเตียนได้นะฮะลองฟังเสียงครับ
หลังจากที่ประกาศงดสอบหรือคะ มีค่ะดีมากเลยค่ะ เป็นผลผลตอบรับที่ดีมากทั้งผู้ปกครองและนักเรียน ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาได้รับการผ่อนคลายแล้วก็คลายเครียดอย่างมาก ตรงนี้ครูก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของโรงเรียนด้วยนะคะ เองได้ที่จะเปิด
อ้าวเนี่ยฮะในขณะที่บดินทร์เดชาบ้างครับโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะฮะ
ครับ
อันนี้ เขาบอกว่าประกาศยกเลิกไม่จัดสอบกลางภาคแล้วก็ปลายภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีหกสี่เช่นกัน
ครับ อืม
แต่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับตอนนี้อยู่ระหว่างวางแผนร่วมกับนักเรียนแล้วก็ครูว่าจะสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งหรือไม่อย่างไร
อืม อืมอืม
ศิษย์เก่าเตรียมอุดมว่ายังไงครับ
เออ
ก็แล้วแต่ให้เขาไปคุยกันใช่ไหม
ดูไปคุยกันครับ
<laughs>
ยุคสมัยเปลี่ยนไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงแต่ตอนสมัยผมสอบบ่อยมากไงโรงเรียนเตรียมอ่ะ
ครับ อ๋อสอบบ่อยมาก เออ
มีสอบก่อนกลางภาค
ครับ
แล้วก็มีกลางภาค
อืม
อืม มีระหว่าง <chuckles>
แล้วก็ก็มีระหว่างระหว่างจะถึงปลายภาคแล้วก็มีปลายภาคเราสอบกันบ่อยเหลือเกิน
ครับ
กลัวลืมไงกลัวลืมกลัวลืมอยากให้มันแบบเข้าไปเลยนะ
กลัวลืม จำได้
ใช่ครับ
เออลึกที่สุดของสมองเลย
ฮะ
ครับ
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ